ไม่พี่อย่าไปโชว์เขาดิ
ไม่ได้โชว์โชว์อะไรนะผมไม่ได้ผมไม่ได้มาโชว์
ไม่อย่าอย่าไปยิงเข้าไปฝั่งนู้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงเนี่ยมันออกไปปุ๊บว่าเราเป็นคน
พออย่างเที่ยงแล้วพอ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 พอพอพอแล้วพอแล้วพอ เดี๋ยวมันจะเข้าทางเขาเดี๋ยวเขาถ่ายอยู่ครับ โอ้โห ห้ามถ่าย ถ่าย
มึงไม่หยุดกูก็ไม่หยุด
ไม้บังแล้วไม้บังแล้ว
ไอ้ด้าสัตว์
ไอ้ ไอ้เหี้ย
มันแอบข้างเสาเลยเห็นไหมมันแอบข้างเสาอยู่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นกระสอบไปนั่นน่ะ กระสอบนั่นน่ะ